ฝนตกค่ะ ฝนตก ฝนตกฝนตก เห็นไหมเมื่อวานเมื่อวานมีหิมะมื้อนี้มีฝนค่ะ เขาจะไปร้านเอเชียไปซื้อของค่ะผักชีกับเบิร์ด เขาจะไปซื้อกุ้ง กุ้งแช่แข็งแล้วก็เอ่อ ผักชีหนึ่งเนาะ มะนาวค่ะบักนาวก็เบิดแล้วบักนาวเอามาจากบ้าน บักนาวอันยี่สิบบาทนี่เพิ่งจะกินเบิดไป โอ้ตั้งสามอาทิตย์นะคะ บักนาวยี่สิบบาทค่อย ใส่เบิดในสามสัปดาห์สามอาทิตย์ ได้กินโดนอยู่เนาะ มาละค่ะ อ้าว เลขเจ็ด ข่อยรอรอรถหมายเลขห้า อันนี้เลขเจ็ด ฝนก็ตกอ้า ฝนตกกับแปลกนะคะอุณหภูมิอุ่นอุ่นกว่ามีหิมะ ถ้าฝนตกนี่ หกองศาค่ะห้าองศาหกองศา แต่มีหิมะนี่ประมาณหนึ่งหรือว่าศูนย์ นี่ค่ะเขาจะล่อต่อรถไปร้านเอเชีย รถโคก เบิ่งรถโคกบ้านเขา สีเหลืองๆมันจะเป็นสถานเอ่อ ไปรษณีย์ค่ะ ที่ส่งไปรษณีย์ค่ะสีเหลืองๆในหมู่บ้านข่อยก็มีอยู่หม่องหนึ่ง คนรออยู่ อันนั้นงานจะเป็นศาลาพักของผู้โดยสารเนาะ เต็มเลยค่ะ ถ้าข่อยบ่ได้เอาฮ่มมาใส่จะหมุนเข้าไปข้างในกับเขาอะค่ะ คริสต์มาสเขาก็จัดอยู่นะคะ จัดไฟ ห้าง ห้างเขาก็จัดซ้ำเนี่ยค่ะ Louisen Center เนี่ยค่ะ ยังบ่มาเลยรถหมายเลขห้า อันนี้ก็จะเป็นที่ว่าการราชการอย่างจักอย่างหนึ่งอะค่ะของเมือง เก้าโมงกว่าแล้ว เก้าโมงสี่สิบเจ็ด เมือง darmstadt นะคะ darmstadt อยู่ใน hessen ค่ะซึ่ง darmstadt นี่ก็ห่างจากสนามบินแฟรงก์เฟิร์ตประมาณยี่สิบห้ากิโล บ่ไกลนะคะ มีแต่รถบัส รถแทรมบ่มี หรือข้อยจะไปฝั่งพู้น ไปฝั่งพู้นก็ได้นะคะ คนก็หลายอยู่ เนี่ยแย่งกันขึ้นกับเขา เพราะว่าไปทางพู้นนี่ประมาณแค่สอง สองสถานีก็ถึงค่ะ สองสถานีก็ถึง อ่า ร้านเอเชียค่ะ ย่างก็ได้นะคะ ย่างแต่ก็จะเมื่อย เคยย่างกับหมู่ กับเพื่อนนะคะ หลังเลิกเรียนแล้วก็ย่างไปร้านเอเชีย ย่างไปเพลินๆ สองป้ายรถเมล์ก็ถึง แต่อันนี้ ฝนตกเชอะแฉะ ไม่น่าเดินเลย เปียกหยอดหยอด ดีที่มีฮ่ม เอาฮ่มมา มาแล้วเลขห้ามาแล้ว สายหามาแล้ว โอเค ไปกันเลยค่ะ อ่ะ มีเด็กหน่อย Sorry. นั่งตรงนี้นั่งมอง ที่เด็กน้อยเขานั่ง
Nächster Halt, Rhein-Neckar-Straße. Umsteigen zu den Straßenbahnlinien sieben und acht sowie montags bis freitags zu den Straßenbahnlinien eins und sechs.
Nächster Halt, Berliner Allee. Umsteigen zur Straßenbahnlinie neun, zur Buslinie F sowie an Schultagen zur Straßenbahnlinie vier.
อืม ไป กางร่มอีกที ชิว ข้ามถนนอู้ร้านไทยอยู่ฝั่งคุณค่ะ เห็นไหมคะ ชื่อชื่อ ไม่มีรถเราข้ามได้ไปแล้วร้านไทยมาถึงแล้วร้านขายของเอเชียค่ะ ร้านขายของเอเชียอยู่มองนี้ จริงๆมีสองร้านอยู่ในเมือง อยู่เอ่อทางในอีกร้านหนึ่งเป็นร้านของคนจีน อันนี้จะเป็นร้านของคนไทยค่ะ รอสัญญาณ สีเขียวแล้ว แล้วก็ระวังจักรยาน ถึงแล้ว ชิ เอาเข้ามา ฮัลโหล อืม เอาละค่ะ เขาจะอันนี้เป็นข้าวเห็นบ่คะ ข้าวสาร ซอส นี่จะเป็นซอสพริกของเกาหลี ข้อยเห็นคลิปอ่าคุณกาญจนาค่ะแม่น้องโนแม่น้องโนอะ เพิ่นเฮ็ดเป็นไก่ ไก่ซอสพริก ไก่ทอดซอสพริกของเกาหลีค่ะ นี่น่าจะเป็นเส้นวุ้นเส้นเนาะมื้อนี้จะเอาวุ้นเส้น แล้วก็ แคบหมูก็มีนะคะ แคบหมู นี่ค่ะ แคบหมูก็มี มีเบิดซุอย่างค่ะ เจ้าบ่ต้องเอา อาหารมาจากเมืองไทยก็ได้ค่ะ ของเกาหลีของไทยอ๋อผักผักบ่ค่อยมี อ๋อพี่แดงบอกว่าร้านนี้ถ้ามาต้องมาทุกวันพุธเขาจะลงของ ลงของของใหม่อะค่ะแบบลงผักต่างๆอะเป็นวันๆ เพิ่นบอกอยู่แต่ข้อยก็บ่จำเนาะ ก็มาเมื่อที่ของเบิดก็มาทีเดียว หอมเท่าไหร่คะ หอมหนึ่งยูโรสี่สิบเก้า ก็จะแพงกว่าหอมฝรั่งอยู่ค่ะ เอาไปใส่ ใส่ลาบน่ะ ชึบ กะเพรา กะเพราเอาไปนำ เห็นปะ ไปแล้วค่ะ ไปแล้วค่ะ มาถึงแล้วค่ะ บักฮุงหน่วยหนึ่งพามาเบิ่งหน่อยหนึ่ง ไป